สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมที่ประเทศอื่นถึงขับรถเลนขวา พวงมาลัยซ้าย และทำไมไทยขับรถเลนซ้าย พวงมาลัยขวา อาจเป็นเรื่องที่หลายคนเคยตั้งคำถาม แต่ไม่เคยรู้ที่มาและคำตอบ ทุกคนทราบกันดีว่าในโลกนี้มีประเทศที่ขับรถทางซ้าย และประเทศที่ขับรถทางขวา แต่เคยรู้ที่มาของมันหรือไม่ ว่าทำไมถึงไม่ขับไปทางเดียวกัน แล้วทำไมไทยขับรถเลนซ้าย โชว์บอร์ด พาไปเปิดประวัติศาสตร์ เผยที่มาของการจราจรซ้ายมือและขวามือ ประวัติศาสตร์การจราจรซ้ายมือและขวามือ มีบันทึกเอาไว้มากมายเกี่ยวกับการเริ่มต้นจราจรซ้ายและขวา ซึ่งหากอ้างอิงตามพื้นฐานทั่วไปพบว่าในอดีตผู้คนมักนิยมเดินทางชิดซ้ายของถนน เพราะว่าหลายคนส่วนมากถนัดขวา และมีการพบหลักฐานยืนยันหลายแห่ง ที่จะระบุและยืนยันได้ว่าความนิยมการใช้ถนนช่องทางซ้ายมีมากกว่าทางขวา ก่อนการปฏิวัติในฝรั่งเศส ปีคศหนึ่งเจ็ดแปดเก้า กลุ่มคนชั้นสูงจะถือสิทธิ์เดินทางชิดซ้ายของถนน และแบ่งชนชั้น ด้วยการบังคับให้ชาวชนบทเดินทางขวา ภายหลังเกิดการกบฏแหกคุก บาสติล ทำให้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายตามมา คนชั้นสูงพากันหวาดกลัวและไม่อยากทำตัวให้แปลกแยก จึงพากันเดินชิดขวาตามน้ำไปกับชาวชนบท จนเข้าสู่ยุคของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง เริ่มมีการเปลี่ยนอำนาจการปกครองและมีเมืองขึ้น ทำให้มีการใช้วัฒนธรรมร่วมและเกิดการเปลี่ยนแปลงไปตามสมัย แต่ไม่ว่าที่ไหนจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ที่อังกฤษยังเหนียวแน่นในการขับรถชิดซ้ายเหมือนเดิม อาณาเขตที่ควบคุมโดยฝรั่งเศสจะชิดขวา อาณาเขตที่ครอบครองโดยอังกฤษยังคงชิดซ้าย จนในเวลาต่อมา แต่ละประเทศก็มีการปรับเปลี่ยนทิศทางให้สอดคล้องกับประเทศใกล้เคียง ขึ้นอยู่กับสถานที่และวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่ ทำให้หลายพื้นที่มีการชิดขวาจะกลายเป็นระบบแบบใหม่ และบางพื้นที่ก็ยังชิดซ้ายตามระบบแบบเก่า อิทธิพลของรถนำเข้า จนเริ่มเข้าสู่ยุคปัจจุบัน การออกแบบรถก็เป็นอีกหนึ่งอิทธิพลสำคัญที่ทำให้แต่ละประเทศต้องเลือกใช้กฎจราจรว่าจะเป็นแบบซ้ายหรือขวา เพื่อรองรับรถที่ถูกผลิตและนำเข้ามาในประเทศนั้น ซึ่งรถจากประเทศอเมริกาขึ้นชื่อว่าเป็นผู้บุกเบิก มีผลต่อการเลือกเลนจราจรของแต่ละประเทศเลยทีเดียว ปัจจุบันมี หนึ่งร้อยหกสิบสาม ประเทศและดินแดนที่ใช้การจราจรขวามือ ในขณะที่ เจ็ดสิบหก ประเทศที่เหลือใช้การจราจรซ้ายมือ ประเทศที่ใช้การจราจรซ้ายมือ คิดเป็นหนึ่งในหกของพื้นที่ และหนึ่งในสี่ของถนนบนโลก แล้วทำไมไทยขับรถเลนซ้าย ไทยเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ได้รับอิทธิพลมาจากสหราชอาณาจักร ในสมัยที่มีความสัมพันธ์ทางการทูตด้านการค้าขาย โดยอังกฤษใช้ประเทศไทยเป็นทางลัดในการติดต่อค้าขายกับประเทศอินเดีย ในช่วงปีคศหนึ่งแปดสองหก เป็นต้นมา ทำให้ทุกวันนี้เราจึงขับพวงมาลัยขวาและขับรถชิดเลนซ้ายตามแบบอังกฤษนั่นเอง ซึ่งประเทศไทยคือประเทศที่มีพรมแดนติดกับประเทศที่ขับรถคนละด้าน คิดเป็นสัดส่วนมากที่สุดในโลก คือมีพรมแดนติดกับพม่า ลาว กัมพูชา มีแค่มาเลเซียที่ขับรถด้านเดียวกับไทย ที่เหลือติดกับประเทศที่ขับรถคนละด้านกับไทยทั้งหมด ซึ่งแต่ละประเทศเพื่อนบ้านของไทย จะมีจุดเปลี่ยนเส้นทางจราจร ที่เมื่อเข้าสู่ประเทศนั้นก็จะต้องขับรถในเลนตามที่กฎหมายของประเทศนั้นกำหนดทันที ทั้งหมดนี้ก็คือความเป็นมาของการตอบคำถามที่ว่า ทำไมไทยขับรถเลนซ้าย นั่นเพราะเราได้รับอิทธิพล รถพวงมาลัยขวาจากประเทศอังกฤษมานั่นเอง ทั้งนี้ก็ไม่มีหลักฐานหรือข้อพิสูจน์อะไรมายืนยันได้ว่า ขับรถเลนไหนจะปลอดภัยกว่ากัน และปัจจุบันการเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่ให้ไปใช้เลนอีกด้าน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จะคิดทำได้ยากขึ้นแล้วในสมัยนี้ แม้จะมีเทคโนโลยีอะไรต่างๆเข้ามามากมาย แต่ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้นี่แหละ ที่สร้างรากฐานใหม่ และปลูกฝังอย่างรากลึกทางวัฒนธรรม ผ่านรูปแบบงานวิศวกรรม การจราจร รวมถึงกฎหมายที่ถูกสร้างขึ้นมา โดยสมบูรณ์แล้ว คงจะเป็นเรื่องใหญ่ที่จะให้ไทยไปเลือกขับรถพวงมาลัยซ้ายเหมือนประเทศเพื่อนบ้านแล้วณเวลานี้ คราวนี้เรามาลองฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติแต่ละคนจาก Quora ว่าเขาจะคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องทำไมไทยขับรถเลนซ้ายพวงมาลัยขวา มากันที่คอมเมนต์แรกค่ะ เท่าที่เคยได้ยินมารถคันแรกในประเทศไทยคือของขวัญจากพระราชินีอังกฤษถึงกษัตริย์ไทย คนไทยจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทำตามแบบอังกฤษในการขับชิดซ้าย เนื่องจากรถยนต์ส่วนใหญ่ในเวลานั้นนำเข้าจากประเทศอังกฤษและซื้อโดยคนไทยที่มีฐานะร่ำรวย พวกเขาถึงทำตามรุ่นอังกฤษ คอมเมนต์ต่อมา เป็นเพราะพวกเขาไม่เคยเปลี่ยนมาใช้ระบบด้านขวามือ ในตอนแรก ทุกมุมโลกมีระบบจราจรด้านซ้าย และมีเหตุผลอยู่เบื้องหลัง ในสมัยที่กองทัพใช้ม้า ทหารที่ถนัดขวาเป็นส่วนใหญ่ มักนิยมไปทางซ้ายเพื่อที่พวกเขาจะได้ใช้มือขวาโจมตีศัตรูด้วยดาบ ต่อมาบางประเทศได้นำระบบการจราจรที่ถูกต้องมาใช้ตามคำสั่งของผู้ปกครองของตน ฉันได้เพิ่มรูปภาพและแสดงให้คุณเห็น สถานการณ์ปัจจุบันของระบบจราจรด้านซ้ายและขวา คอมเมนต์ต่อมา ครั้งแรกที่ไทยนำเข้ารถยนต์ ผู้ปกครองส่วนใหญ่สำเร็จการศึกษาจากอังกฤษ พวกเขาจึงนำวัฒนธรรมมากมายมาสู่ประเทศไทยด้วย คอมเมนต์ต่อมา ฉันจำได้ว่าเคยอ่านเจอว่ารถยนต์คันแรกที่นำเข้ามาเมืองไทย มาจากอังกฤษ และนั่นคือเหตุผล คอมเมนต์ต่อมา เช่นเดียวกับประเทศส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับว่าคู่ค้าหลักของพวกเขาคือใครในขณะที่มีการนำรถยนต์เข้ามาในประเทศ ประเทศที่ทำการค้าขายกับสหราชอาณาจักร หลายประเทศในเวลานั้นในประวัติศาสตร์ เนื่องจากเครือจักรภพที่ห่างไกล มักจะซื้อ หรือนำเข้ารถยนต์ที่ผู้ผลิตของอังกฤษขาย ซึ่งมีคนขับอยู่ทางด้านขวาของรถสำหรับถนนที่ขับด้านซ้าย ผลโดยตรงคือสร้างถนนให้ขับชิดซ้าย เพื่อรองรับตำแหน่งการขับ คุณคงเห็นอิทธิพลนี้ได้ค่อนข้างมาก ประเทศที่ขับรถซ้ายมือส่วนใหญ่ที่เหลืออยู่ในปัจจุบัน มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างมากกับชาวอังกฤษในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ เมื่อมีการเปิดตัวรถยนต์ คอมเมนต์ต่อมา เราเพียงแต่ปฏิบัติตามรูปแบบการขับรถทางด้านซ้ายของอังกฤษ ไม่ใช่การขับรถทางด้านขวาของฝรั่งเศส คอมเมนต์ต่อมา นี่เป็นการเดามากกว่าที่ฉันรู้ แต่อังกฤษคงจะแนะนำรถยนต์ในสิงคโปร์และมาเลเซีย และน่าจะเป็นความต่อเนื่องของกฎหมายถนน ที่จะทำให้การขับรถมือซ้ายในประเทศไทยเป็นเรื่องฉลาด พวงมาลัยซ้ายทั่วเอเชีย มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ คนไทยขับรถเลนซ้ายเป็นส่วนใหญ่ เพราะไม่ยอมเปลี่ยนเลนขวาเมื่อคนอื่นเขาทำกัน คนอังกฤษก็เหมือนกัน เพราะขับรถชิดซ้ายด้วย นักเขียนคนนี้เป็นชาวอังกฤษขับมาหลายปีแล้ว ทั้งในอังกฤษและไทย ตอนนี้ฉันอาศัยอยู่ในแคนาดา ฉันได้ปรับตัวให้เข้ากับด้านขวา ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับหัวข้อทำไมไทยถึงขับรถเลนซ้าย ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ